ดูแลสุขภาพของท่านผู้มีเกียรติที่เข้าชมเกมการแข่งขันแล้วขอความกรุณาใส่หน้ากากด้วยนะครับใส่หน้ากาก ขอเสียงตบมือต้อนรับสโมสรสระแก้ว Fc และสโมสรจันทบุรี Fc ผู้ชมที่ชมเกมการแข่งขันทุกนัดครับ เราไปดูกันได้ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับที่ให้ สโมสรจันทบุรี Fc หน้าเพจ
ไป เออ
ผ่านเลยเร็วผ่านไป ผ่านเลย บอลได้ ไปโอ้ย ไปโลเร็วกว่า อย่างเงี้ยได้รู้
ยิง
ให้ให้
ไป
เวลามีงานไปเหมือนกันไง บอลมาว่าเด็กอะ เยี่ยมแล้ว โอ้ย
ไป
ให้ให้ ให้ให้ ยิง ลุกไปลุกแจ๋วิ่ง เอ้ตามไปก่อนดิ ให้ให้ ไปแล้วเรียบร้อยมาเลยที่ เรียกติดโยงโยง โยง
หมดเวลาการแข่งขันครับสโมสรสระแก้ว เอฟ ซี ศูนย์และสโมสรจันทบุรี Fc ศูนย์ครับ นะครับแล้วก็เฮียวัฒน์นะครับ สุดยอดมอเตอร์ นะครับวันนี้มอบ อนอกจากมอบเงินสนับสนุนแล้วยังมอบรถจักรยานยนต์ นะครับ Honda Wave ให้กับสโมสรหนึ่งคันด้วยนะครับเพื่อใช้ ในการเล่นเกม
โคตรเถื่อนเลย บอลเข้าเข่าฟาวไปแล้ว เอ็ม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  เอ็มเรียกกลับมาก่อน เอ็มเอ็ม เอ็ม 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 เอ็ม
เขาก่อวอร์ดก่อนน่ะ
ผ่านแล้วมึงอ่ะเกี่ยวมา
มึงอยากต่อยกันใช่ไหม
เกี่ยวมาออกมาหมดกลับมาหมดเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวก่อวอร์ดเลยเนี่ย
นั่นแหละ ต้องมาแบบนี้ ก่อน
บอกให้มึงไม่ฟังกันเลยวะเฮ้ย
ตำรวจดักไว้ ดักไว้ เสื้อสีฟ้าน่ะ ว่ามันไม่ได้ทีมเรา ไม่ใช่ทีมเรา ตามมาไว้
ผ่อนคลายนะ
ผมไม่เคยเป็นแบบนี้ ว่าอะไรของการวะ ฮะ อะไรกัน แก้ตัว
ขอเปลี่ยนผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ปรีชาวงชมพูลงผู้เล่นแทนผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดมงคลดำโดด
ไป
สิบสามวิทยวัฒน์ทองเล็กลงมาเล่นแทนผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดราชันเหมเหมง
ไปพี่หมู ไปพี่ สวย
ไป
สโมสรจันทบุรี เอฟ ซี ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ปีชาวงชมพู สโมสรสระแก้ว เอฟ ซี ขอเปลี่ยนผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลขสิบสี่เอกรัตน์วงศาหาราชลงไปเล่นแทน ผู้เล่นหมายเลขสามสิบเอ็ดเรวัตคำเวียงจันทร์ นี้ จำนวน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านนะครับขายบัตรได้เป็นจำนวนเงิน สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ บาทครับ
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกนอนก่อนดิ แหมนอนยาวๆหน่อยก็ได้ ตัวสุดท้ายครับทำฟาวล์ครับ ได้ สั้นๆ
นำผู้เล่นหมายเลขสิบสามพานุพงษ์จาธิมูล ลงไปเล่นแทนผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามธีรกรสุนทรเวช สโมสรจันทบุรี เอฟ ซี ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบห้าปฏิพัฒน์อาอามะตันตี
มีการมาดูเอาไว้
มีนอนแล้วนอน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 
ทดเวลาการแข่งขันห้านาที เอฟ ซี ขอเปลี่ยนผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลขสามสิบเก้าสมรักมงคลมงคลอินลงเล่นแทนผู้เล่นหมายเลขสี่สิบหกชินภัทร ไก่แก้ว หมดเวลาการแข่งขันครับสโมสรสระแก้ว เอฟ ซี ศูนย์และสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี สองครับ ปรากฏว่าจันทบุรี เอฟ ซี ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือผู้เล่นคนที่สิบสองครับแฟนบอลทุกท่านต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่เข้าซื้อบัตรซื้อตั๋วตุลาคมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับเราจะเปิดบ้านพบกับ ฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี ครับแล้วในนัดต่อไป จันทบุรี Fc นั้น จะออกไปเยือน สายมิตรกระบี่ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับมี สนามกันอีกนะครับและวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อ๋อรู้